มาไฮไลท์เลยจังหวะนี้กูมีระเบิดนะ เฮ้ยอายุโอเคหัวแตก
อะไรก็ R U R U
เด็กน้อยเล่นเกม Free Fire
มึงอะเด็ก
ไม่อยากเล่นด้วยเพราะอย่างนี้แหละ
ฮ่าฮ่า
โอ้ยพี่ เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนหัวแตกกูขอกูขอให้มึงตายอย่างนี้แหละ
เอาไอ้ไม่ชุบก็ผิด
อ้าวมึงตาย
ไม่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยอ่ะตัว
อ้าวตายแล้ว มึงไม่ชุบกูอ่ะ
โคตรใส่เลยหมายเลขสาม อัดตัวว่ะ
เอาไอ้เหี้ยโดนเอา
เอออัดตัวไก่อ่ะ
ไอเด็กกดกดท่าเต้นเยอะๆเลยว่ะไอ้เหี้ย
เด็ก เด็กน้อยเบอร์สามอ่ะ
เอาเบอร์สามก็กูไง โอ้โหเด็ก จะดูดิฝีมือพวกมึงอะไอ้เหี้ย
เออใส่แตกคนแรกเลย
โอ้ ปากดี เออ
อัดตัวไอ้ตัวว่ะแม่ง ไอ้ยังมีเต้าว่ะเอ็กไอ้หมายเลขสามกูเอ็ก อัดตัว